สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับห้องเรียนภาษาไทยครูมายเดียอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านสระอากันนะคะ เด็กๆรู้จักสระอากันหรือเปล่าเอ่ย สระอาวิธีการเขียนนะคะ เราจะเริ่มเขียนจากทางซ้าย แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมา ลากตรงๆแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะ ลองดูที่ลูกศรไปเรื่อยๆนะ ลองดูที่เมาส์คุณครูนะคะ โค้งขึ้น แล้วก็ค่อยๆลากลงมาตรงๆค่ะ สำหรับการอ่านสระอานะ เราจะมาอ่านกันไปทีละคำเลย คำที่หนึ่ง กอากา ขออาขา คออาคา งออางา จออาจา ชออาชา ดออาดา ตออาตา ทออาทา นออานา บออาบา ปออาปา ผออาผา ฝออาฝา พออาพา มออามา ยออายา รออารา ลออาลา วออาวา สออาสา หออาหา ออาอา ฮออาฮา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การอ่านคำที่ประสมด้วยสระอานะ เราก็ออกเสียงอานะคะ สำหรับวันนี้ห้องเรียนภาษาไทยคุณครูมายเดียต้องขอลาไปเท่านี้ค่ะ พบกันสระหน้านะคะ สวัสดีค่ะ